สวัสดีค่ะ มาเจอกับออมอีกแล้วจ้า มื้อนี้ออมจะมาแนะนำการใช้ปรินเตอร์ Epson L4160 นะจ๊ะ แนะนำการเทสลายเส้นจ้ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นมีจอนะจ๊ะ จอมีปุ่มสัมผัสนะคะ มาเริ่มกันเลยจ้า ก็กดเปิดเครื่องนะคะ เริ่มแรกเราก็กดเปิดเครื่องเลย หน้าจอก็จะมาอยู่โหมดที่ถ่ายเอกสารนะคะ อ้อมจะข้ามการถ่ายเอกสารไปนะคะ จะไปแนะนำวิธีเทสลายเส้นนะคะ ด้วยการกดปุ่มเลื่อนนะคะ นี่ แล้วตอนนี้เราอยู่โหมดถ่ายเอกสารนะคะ เราก็จะกดปุ่มเลื่อนซ้ายไป ก็จะเจอโหมดพิมพ์รูปนะคะ แล้วก็ไปโหมดสแกน แล้วก็ไปโหมด station ไปโหมดเงียบ แล้วก็มาการตั้งค่า มาที่โหมดการบำรุงรักษานะคะ เราจะมาใช้โหมดนี้นะคะ ในการเทสลายเส้นเครื่องปรินเตอร์ Epson นะคะ แล้วก็กดโอเคจ้ะ กดโอเคเขาก็จะขึ้นการตรวจสอบหัวฉีดนะจ๊ะ แล้วก็เขาจะให้เรากดปุ่มโอเค ถ้าเราจะทำต่อไปนะคะ เราก็มากดปุ่มโอเคที่หน้าจอ จากนั้นเขาก็บอกถามว่าเราใส่กระดาษหรือยังนะคะ แล้วก็จะให้เรากดเครื่องหมายสัญลักษณ์แบบนี้นะคะคำว่าพิมพ์นะคะ นี่เราก็มาดูในหน้าจอนะคะ ว่าเป็นเครื่องหมายตัวนี้นะคะ เราก็กดเลยนะคะ นี่แค่นี้เครื่องก็จะพิมพ์ให้เรานะคะ ไฟก็จะกระพริบตรงนี้นะคะ มาดูกันว่าลายเส้นจะปกติไหมนะคะ ลายเส้นสมบูรณ์หรือเปล่า เป็นเครื่องปรินเตอร์ Epson L4160 นะคะ เป็นรุ่นที่มีหน้าจอนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะได้ลายเส้นสมบูรณ์ออกมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้คือกระดาษมันเลอะแต่แรกนะคะ ก่อนที่อ้อมเอามาเทสนะคะ ทีแรกเอามาลายเส้นเป็นแบบนี้นะคะ ไม่สมบูรณ์ มีลายเส้นขาดสีดำหัวสีดำแล้วก็สีแดงนิดนึงนะคะ ถ้าลายเส้นสมบูรณ์ก็คือจะออกเต็มแบบนี้นะคะ ในส่วนของหน้าจอนี้ก็คือถ้าหัวพิมพ์เราไม่สมบูรณ์ให้เราตอบว่าใช่นะคะ แล้วเครื่องจะไปที่ล้างหัวพิมพ์ แต่ถ้าเราตอบว่าไม่ เครื่องก็จะออกจากหน้าจอ แล้วก็ไปสู่โหมดซ่อมบำรุงนะคะ ในขั้นตอนนี้อ้อมจะลองกดคำว่าไม่นะคะ โอเคนะคะ จากนั้นการสั่งคลีนนะคะ รุ่นนี้ก็ง่ายนะคะ เราก็อยู่ในโหมดการซ่อมบำรุงนะคะ เราก็เลื่อนลูกศรไปทางด้านขวานะคะ จะมีคำว่าการล้างหัวพิมพ์นะคะ แล้วเราก็กดคำว่าโอเค จากนั้นก็กดสัญลักษณ์ตัวนี้ที่เขาบอกว่าเริ่มการล้างนะคะ กดได้เลยจ้า เครื่องก็จะขึ้นหน้าตามาแบบนี้นะคะกำลังล้างข้อมูลห้ามปิดเครื่อง จนกว่าจะสำเร็จประมาณ 3 นาทีนะคะ เราก็ปล่อยให้เครื่องล้างหัวพิมพ์ไปประมาณ 3 นาทีนะคะ เดี๋ยวมาดูการทดสอบการปริ้นอีกทีนะคะ หลังจากที่เครื่องทำการล้างหัวพิมพ์เสร็จนะคะ เราก็จะมาเทสตรวจสอบลายเส้นอีกทีนะคะ แล้วก็กดตรงนี้เลยนะจ๊ะ กดเลื่อนลง แล้วก็กดโอเค แล้วก็กดพิมพ์นะคะ คือเครื่องหมายสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ เครื่องก็จะปริ้นกระดาษออกมานะคะ มาดูลายเส้นกันนะคะว่าสมบูรณ์ไหม เรียบร้อยค่ะ ลายเส้นสมบูรณ์สำหรับคลิปนี้อ้อมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเกี่ยวกับปรินเตอร์นะคะ หากมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันได้นะคะ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ